รถเครื่องไรนี่ไปกันฝนตกเปียกจ้าด นี่ว่างนี่อย่างจัวเลยได้จ้างรถทีบกันหนึ่งแล้ว
แกตกตีบกันแล้วเลย มึงจำได้ไหมคืนนั้นที่กูป้ามึงไปนั่งแลดูราหน้าโรงนั่งลุง
คืนเดี๋ยวฉันเจอลูกจีนในฉันจ้องบอกเจ๋
เนี่ยล่ำไม้หนึ่งกันใหญ่
มันเลย บาดหลวกก็เลยกูได้พวกนี้
นั่น ติดเจียไหมลูกกิน
เนี่ยล่ามหูน้ำจิ้มเปรี้ยวอีตายโอ่ง
อ๋อ
แล้วป้าจุ่มลูกจีนกับหน้ากินก็แล้ว
มันกล้ารุนใจอะไรนู้น บ้าจัง หันเบียร์เรือมังไหม
ใช่อะ
พี่ไม่นี่เจอหน่อยใจได้สักทีมันก็ร้องเลย กูเว้นดมเว้นหนุ่มมึงแหละกูอยากดมเปล่าหน่วย5 บาท จริง นมเปล่าหน่วยที นมเปล่าหน่วยที นานใจมู่หล่อมาอีกถึงแล้วอัน นมเปล่าหน่วยที
ฮอทดอกอันที่ เคยพวกเรามันยี่ห้อรถ
ยอร้อย
อันติส อันเต่าติส
เดี๋ยวแต่เวลามันโตโยก็ดู
มันอีโตก็จักเต่าได้ ตึงโตกับกูไม่โย
โย
กูไม่โย
โย
กูไม่โยนี่
โย ใช่
โย
ได้โยแล้วไปแม่ไปนอน
กรานบ้า ฉันบอกแล้วว่าเตรียมโยฉันไปไกลปื้อแล้ว ฉันบอกเตือนโยว่า1 สัปดาห์ฉันให้พวกเอา2 วัน วันที่มีสระอุลงใต้ เข้าใจไหม วันไรมั่งมีสระอุลงใต้
วันจุก
วันไรเลย
วันพุธ
วันนี้วันเสาร์ค่ะ ไม่มีสระอุ
ก็ก่อยเอาตีทิพจ้องหลวงแล้ว
ค่ะไม่มีสระอุ
มีหลังวันเจ้า
วันไหนเลย
วันอาทิตย์
มาเถอะ
ท่านอาจารย์มีอะไรจะธุระกับผมเลยครับหลวงพ่อค่อยบอกมาเลยนะคือปันเด้หลวงเออถอดติ้นถอดติ้น ถอดติ้นกูรู้ถอดติ้น คือปันเด้หลวงเออที่วัดเรานี่ขาดปัจจัยขาดปัจจัยขาดปัจจัย อะไรเลยครับหลวงพ่อคือเตะกุดลั่งตาตอกกันลง มันต้องการบูรณาการอยู่เอ้มึงยืนในแหน่งเดี๋ยวแต่จะนั้นวัด ให้เราแรงใจ เป็นยังไงเลยครับท่านอาจารย์ที่จะมีอะไรบอกให้ผมอะคือในวัดนี้ไม่ใช่มีแต่พอและก็เธอและก็พวกนี้ก็ลูก ยังมีเลยมีใครอะครับแควนหรือที่ แควนหรือที่ มีใครเลยครับหลวงพ่อคือในวัดนี้ยังมีแม่ชีอยู่หนึ่งองค์ลูก ว่าแล้ว นี่ผมไม่เคยเห็นหน้าเลย คือเขามีปัญหากับสามีเป็นเวลา 20 กว่าปี รบราแล้วมาอยู่ที่ในวัด ข้ามาบวชอยู่ที่นี้ พอเองก็สงสารเมตตาให้บวชอยู่ที่กุฏิหลังตาตก พวกเธอมาอยู่ 1 ปีกว่า แต่เขาไม่กล้าจะสู้หน้า โอ้เลยครับ นั่นนะ ว่าแล้วเลยโจ้ ร้อยอาจารย์เรา รู้จักแต่จุ่มยิง จุ่มยิงเหรอ จริง คือได้ยินบ่อยดึกๆ เดินร้องเพลงเตือน เปิดตู้ให้ที หลวงพี่มาหา อีไทยเลย ดิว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  ประตูที่ตา มาหาคนดี ที่ดี น้ำมันท่วมมาเตรียมขาอ่อน พี่เดินหลอกวอนมาหาแม่ชี เปิดตู้ให้ที หลวงพี่